มานี้ เออสวยเข้าเออตีเข้าลูก ตีเข้าลูก เรียบร้อยครับหวานเจี๊ยบกูบอกแล้วเอาเงินมาทำงาน ไม่ใช่เอาเอาแรงไปลงงาน เฉย เป็นไงบ้างอะ เป็นไงบ้างสบายดีบ่เป็นไงบ้างสบายดีบ่สบายดีบ่ช่วงนี้สบายดีกันบ่ แชร์ทีมแป๊บ ป้า อ้าวอ๋อคุยแล้วไปโยโย่ เหมืองขี้กาก ยอดขี้กาก ได้ค่าวิงค่าวิงกูก็ยังไม่ได้หรอมั้งเนี่ย <laughs> เฮ้ยยังดีเห็นปะล่ะโถ แมปมันเปิดแค่ชั้นสองอ่ะดิ เหมืองดอกใบหนึ่งวันลืมตาอ้าปากได้เลยจริง ขายด้วย <laughs> การ์ดมันไม่มีคนใช้อ่ะดีโอ้โหแบบว่าการ์ดมันไม่ดีเหมืองอ่ะถ้ามีคนใช้อะคนซื้อกัน เฮ้ยแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว โอ้ยเฮ้ยอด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  เฮ้ยของกูดิของกูดิอันเนี้ย นี่ของกู โอ้ย เสียให้โลว่ะเซ็งว่ะ เสียให้โล เบื่อเลย แม็กเอพีนะครับผม ราคาราคาแบบ หมดใจ ขายขายเอามาเลยไม่หมดใจไม่ต้องทักมานะ ไอ้เจ้าเฮีย <laughs> แดกกูอีก <laughs> โอเคครับผมวันนี้ก็ขอตัวก่อนแล้วกันก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาคอมเมนต์พูดคุยเข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับผมก็ stream ผิดพลาดยังไงหรือวันนี้ไป ไปจังหวัดมาไอ้รถยางแตกเฉยโคตรเซ็งเสียตังค์เลยวันนี้วันนี้เป็นวันที่เสียตังค์ ปวดหัวเลย เฮ้ยแพนด้ารถเข็นทุบว่ะสวยมามามา สิบแล้วนับเก้าแปด เจ็ด หกห้า สี่ สาม สองหนึ่ง ตายแล้วครับผมชุดละสองร้อยห้าสิบเอง ขายขายเป็นจากจากกุชชี่ขายเป็นกระเป๋าตลาดนัดเลย <laughs> แรกๆนี่โหคิดว่ากุชชี่ดิออเท่าไหร่อะไรยังไงต้องถามคุณเมดิสันนะคุณเมดิสันโหรู้น่าจะรู้ราคามั้ง แต่ผมมองว่าน่าจะอยู่ที่ใบประมาณสี่ห้าร้อยแหละประมาณห้าร้อยเนี่ยผมแปะเหมืองอ่ะข้างในน่าจะประมาณ สอง เอ็ม สอง เอ็ม กว่าอะไรประมาณเนี้ย น่าน่าจะอยู่ประมาณนี้ ใบหนึ่งน่าจะหกเจ็ดร้อยอ่ะประมาณเนี้ย ข้างในน่าจะประมาณ สอง เอ็ม ห้า เฮ้ยผมตั้งแล้ว มันเดี๋ยวมันไม่ได้นี่เว้ยมันมันต้องให้มันนั่งแป๊บนึงอะไรวันนี้ไงเดี๋ยวมันแบบว่า นั่งลุกเลยมันจะไม่ได้ ไม่แบบว่า แบบว่าตายแล้วยังส่งใจช่วยไงแบบว่าเออตัวละครตายแล้วตัวละครส่งใจมาช่วยไงได้บัฟอะไรประมาณนี้ไง ส่ง ปลดล็อก เหมือง มันจะปลดล็อกเหมืองวะเนี่ย มันอั้นมาหลายวันแล้วนะการ์ด แบบ เอ้าอีกที อ๋อคุณนะไปโยโย่เลยอะถูกๆเลยแบบถูกๆจัดๆเลย ใครเอานี่ออเดอร์ไว้เลยเฮ้ยสัตว์เอ้ยผมหาอีลูผมไม่ได้มาหาเหมือง หาอีลูว่ะไม่ได้มาหาเหมืองเป็นสตอแหละที่คนคนรับกันเยอะอยู่นะสตออะตอนเนี้ย น่าจะสตอแหละตอนเนี้ยที่ในกลุ่มเขารับกันนะ ไปหาสตอขายได้ไหมต่อ มันได้ไหมมันก็ได้อยู่นะมันก็ได้อยู่ถ้าอย่างที่ผมบอกแหละตอนเนี้ยอะไรที่เงินเอ็มเขาไม่รับอะไรเงี้ยเราก็ต้องไปหาอย่างอื่นขายในกลุ่มตอนเนี้ย ที่กำลังมีกระแสอยู่ ไปโซฮี โซฮียังไม่ได้ไปแล้วไม่มีธนูว่ะคุยนับ ไม่มีธนู แล้วตั้งมาโค เลยแหละตามติดชีวิตพ่อค้าเลยอะไรประมาณเนี้ยเออ เมื่อเช้า drop การ์ดเยอะอ๋อไอ้อย่างนั้นก็หมดแล้วดิ ถ้าเมื่อเช้าการ์ดเหมืองอะเหรอ ฟาร์มมันอีกเยอะ เพียงแค่ว่ามันมันยังอัพมาไม่ไม่ทีทีเดียวกันหมด คือต้องต้องให้เวลาทีมงานเขาหน่อย ออกไม่มีตังค์ <laughs> ไม่เอาหรอกไม่มีกลางเอ้า ได้ทุกตัวอีกแล้วสวัสดีครับคุณวีสวัสดีครับคุณเมสันสวัสดีด้วยครับผมได้ทุกตัวอีกแล้วเราอ่ะ เราก็ ขออีลูเลย อ่าเลยแหละ มันเป็นเรื่องที่แบบ ปกติไปแล้วอ่ะอ๋อยับเลยกระแสดีไงกระแสมันมันดี ไม่มีอะไรว่ากระแสตอนนี้ทางนั้นน่ะมันดี ยับ Map ใหญ่ๆอย่างพวกคนคุกอะไรพวกนี้ก็ยังไม่เปิดนะ พวก map พวกนี้ยังไม่เปิดนะพวกคนคุกอะไรพวกนี้ยังไม่เปิด เดี๋ยว อ๋อเออผมก็คิดแบบนั้นแหละที่ผมไปโยโย่ตอนแรกอะเพราะว่าคิมมี่ใบแรกอะผมได้มาในเซิร์ฟอะ ตอนที่ผมไปล่าสตอโยโย่อะแต่ตอนนั้นสตอมันถูก ถ้าใครมี Data ได้เปรียบว่ะเรื่องฟาร์มสตอนะของผมอาจจะได้ยอดน้อยว่ะเหี้ยมันหาของไม่เจอ เฮ้ยแตกแล้วแตกแล้วแตกแล้ว โอ้ยเฮ้ยอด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 เฮ้ยของกูดิของกูดิอันเนี้ย นี่ของกู เชี่ยมันท่าอะไรวะเนี่ย ปันสุกเว้ยเฮ้ยปันสุกไอ้นี่รอบสองก็มาแล้วนะฟิวเลยโทอะ ปันสุกปันใจนะรอบเนี้ย ตบี สวัสดีคนดูนะครับผมใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ต้องเอา buff ไปด้วยปะเนี่ยไม่ใช่ต้องเอา buff ไปด้วยปะเนี่ย
สูงขึ้นไปเพื่อจะได้ทอดแสงพา กลบความมืดมิดที่มีเปลี่ยนโลกนี้สักที
ฟาร์มมันอีกเยอะ เพียงแค่ว่ามันมันยังอัพมาไม่ไม่ทีทีเดียวกันหมด คือต้องต้องให้เวลาทีมงานเขาหน่อย เนี่ยเดี๋ยวผม drop โชว์เลยว่ะผมไม่ได้มาฟาร์มหรอกแหมถ้าผมมาฟาร์มนะไม่ได้กินหรอกจริงสามใบนี่ผมนี่อย่างน้อยสี่ห้าใบอ่ะ นี่ขนาดผม โดผมอ่ะโน้นหนึ่งเรื่อง drop การ์ดอยู่แล้ว ชิบหายพากูตายบอกเลย เออดีไอ้สัตว์ ตัวไข่เฮ้ย ไว้ลบหน่อยดิ ล่าเขาไม่ค่อยเก็บขยะกันนะคุณภูมิน เขาไม่ค่อยเก็บขยะกันนะเห็นคนไปล่าพวกสตออะไรพวกเนี้ย เขาเร่งรอบหาสตออย่างเดียว แต่เราจะเก็บก็ได้เอาไป ผมก็อยากจะทำ เนี่ยอีรูอ่ะยังไงก็ขายได้นะผมหนึ่งถึงสองชิ้นอ่ะแต่ไม่รู้ราคาจะยังไงนะ ผมเล็งของไว้อยู่สตอเหรอสตอเนี่ยโหจริง การเหมืองอ่ะมันไม่มีคนใช้อ่ะดิอีรูเนี่ยคนใช้เยอะ สุลต่านตีบวกกันเยอะเนี่ยอีรูขายดีเราไม่สมควรมาหาการ์ดนะเอาจริง มีอัพ patch พวกนี้เลยโทร มีอัปเดต patch พวกนี้ มันมีท่าขาคุณเบิร์ต โอ้คุณเบิร์ตเสียใจว่ะคุณเบิร์ตพูดงี้เสียใจเลย แข่งกับคุณเอมมี่ดีกว่าดูดิ <laughs> ไม่หนูหนูอะไร เฮ้ยไม่ใช่แล้ว ผมไม่ได้ตั้งเลยผมยังไม่ไปตั้งใหม่เลย โอ้ยกระเป๋า มาจับมาฟาร์มมาเล่นได้นะครับผมถูกๆเยอะแยะ ลองไปดู ผมก็เล็งไว้แล้วแหละรอบสองทุ่มเดี๋ยวไปดู ไม่ ของกระเป๋าที่เราที่ใส่อยู่เนี่ย ที่ผมใส่อยู่เนี่ยของแท้นะเว้ยมือหนึ่ง แต่ที่เขาขายขายกันตอนนี้ เชี่ยมันท่าอะไรวะเนี่ย โห ถ้าผมเอาขัดมิมิกนะ ผมบอกเลยเกิด <laughs> เอามาทำไม ไม่เอา เงินนอกนะ เงินในประมาณ M กว่าไม่น่าจะถึง สอง เอ็ม หรอก อ๋อ คุณอินดับได้เหรอ เฮ้ยแต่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 เด็ก ไม่ใช่ อันเนี้ยทีมงานเขาอารมณ์อร่วยให้คุณเบิร์ต คุณเบิร์ตจะทำแบบนี้ไม่ได้ คือมันต้อง มันต้องได้บ้างเนี่ยถือไว้ มันมีคนรับอยู่แล้ว จริงๆผมก็พูดอยู่ ฟาร์มเถอะ คุณฟาร์มเถอะ เดี๋ยวพ่อค้าต้องเปิดรับ จริง นะชี้เป้าแล้วบัวหลวงรับเพิ่ม คุณโอลิยู ผมไม่รู้ราคาเหมืองเงินนอกเลยนะว่าขอรับขายกันเท่าไหร่ ไอ้ที่กาดีอูดก็รับราคาดีเนี่ยสี่แสน สี่แสนห้าเนี่ย มีเวลากี่นาทีวะ ขอไปดูที ทันไหมวะ สวัสดีคนดูนะครับ หนึ่งเล่งผ่านไป เดี๋ยว สวัสดีนะครับ สวัสดีคนดูด้วยนะครับผมไปเดี๋ยวไปลองสตอ เดี๋ยวผมเอา แม่ค้ามา save warp ก่อน ไม่ได้วะเฮียราคาเกินงบกูงั้นเลย ราคาเกินนี้เกินงบงั้นเลยวะเฮียปุ๋ยเท่าไหร่ครับ การ์ดบาโฟบาโฟ บาโฟฮะ ไม่รู้ดิ มีด้วยเหรอ <laughs> ไอ้ที่นี่มีด้วยเหรอไอ้คนละบ้านป่ะ คนละ มีแต่ฉันไม่รู้ <laughs> มีแต่ฉันไม่รู้อะไร มันไม่เปิดชั้นสามอ่ะ ถ้าเปิดผมไปแล้ว เตอร์ที่บอกผมเมื่อคืนเลยอ่ะ ไม่หรอก ไม่หรอกตอนนี้มันเหมือนกับว่า กำลังปรับ ฟาร์มสตอยาก ไม่มีไม่มี Data ฟาร์มยากสตอ มีอัพ patch พรุ่งนี้เลยทัว มีอัปเดต patch พรุ่งนี้ เดี๋ยว งง ขาด ไม่มีตี้ยังสามใบ <laughs> เกินคน สวยเนี่ยโดนลุมอันนี้โดนลุม ไอตัวเนี้ยไปก่อนไอตัวเนี้ยไปก่อน เปิดเปิดเปิด ล่วงอีกล่วงอีกล่วงที่นี่เออเฮียล่วงเอาเอาอย่างเงี้ยล่วง ไปโยนครับไปโยนครับนี่มีคนชี้เป้าใน stream ด้วยสตอรับเพิ่มครับ ไปโยนครับไปโยนครับผมไม่งาน stream ผมโหมี มีคนชี้เป้าให้ตลอดครับ คุณสวัสดิ์เล่นอะไรอยู่อ่ะ เฮ้ยคุณสวัสดิ์ คุณสวัสดิ์ไปไปนู่นกับผมเปล่า ฮะคุณสวัสดิ์ไปนู่นกับผมเปล่าสวัสดีคนดูทุกคนนะครับ <laughs> มันมีแค่ชั้นเดียวอะดิ ชั้นสามเขาไม่เปิด มันมีคนรับอยู่คุณแจ็ค แต่ก็ราคาก็ตามนี้แหละ <laughs> ตามตลาดดูขนาดกระเป๋าเด็กขนาดกระเป๋าเขายัง โคงขายกันแค่ นี่เรียบร้อยครับหวานเจี๊ยบ นะครับ นะครับขอแกนอีกสักไม้ครับวะไอ้ขาวกูเลี้ยงมาดีว่ะ เออว่ะไอ้ที่เอาเรื่อง เออกูไม่สนใจทีมงงทีมงานกูไม่สนใจแล้วทั้งนั้น กูเอาตังกูก่อนอะไรประมาณนี้ไง มาหาการ์ดได้ไง ขอปิด damage หน่อยวะ battle party battle คือเอ็ดราคา เอ็ม ที อ่าครับฝากร้าน Panda Shop ด้วยนะครับผมใครต้องการ เงิน M นะครับผมหรือ สวัสดีคนดูด้วยนะครับเด้อคอมเมนต์พูดคุยกันได้เด้อ เฮ้ยแต่ว่ามันได้อ่างเปา เดี๋ยวตีรอบนี้ก่อนได้รอบนี้ก่อนรอบนี้เล่นไปห้าไม้ สองแสนได้คืนมาแสนหกแสนเดี๋ยวหวดเลย เออมันต้องเบ็ดไป มันเบ็ดไปทีลูกไอ้ขาว โอ้ไม่เอาอ่ะ <laughs> มันสำหรับผมมาถามว่ามันมีประโยชน์ไหมมันไม่มีประโยชน์ว่ะ ถ้าดีเขาไม่ขายหรอกเชื่อผมดิ <laughs> เชื่อผมดิ ถ้ามันดีเขาไม่ขาย อีกสักห้าไม้ดิไปแล้ว เฮ้ย Power Ranger กิจกรรม Power Ranger เฮ้ย ใครเข้ามาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ เหมืองอ่ะขาย ซื้อง่ายขายคล่องนะเหมืองอ่ะคน หากัน เยอะอยู่นะ เอาไปใช้วอลก็ได้เอาไปใช้ฟาร์มก็ได้ทำโบสี่โมงไก่กันดีกว่า เมื่อวานเมื่อคืนเนี้ยผมเล่นใน stream ไปไหมที่ผมเสียไปแปดแสนน่ะและหลัง stream อ่ะผมก็เล่นไป กับเงิน หนึ่งเค ของใครอยากจะจับของมาเล่นมาฟาร์มนะครับก็ ลองไปดูแถวแถวประมูลได้นะประมูลพวกร้าน ร้านต่างๆนะครับผมพวกหัวเครดิตต่างๆที่เขาเปิดประมูลอ่ะลองไปดูแห้งเลยบอกเลยตอนนี้ <laughs> ของในของแบบของในตัวนี่ผมอยากจะไป คุยกับหมอเหมือนกับคุณคุณ แต่คงเบิ้ลไม่ไหวหรอกมานาคงเด้งไม่พอ น่าจะยิงธรรมดาด้วยอันนี้ไอ้ขาวกู ไอ้ขาวกูลุม เอ้าโดนแมงนับเบรกก่อนเลยเฮ้ยเฮ้ยมึงยังอย่าพึ่งดิแมงนับเบรกสู้เขาไอ้ขาว skill หน่อยเออโซนคิง เอามึนไอ้เหลือไอ้แดงมึนสองร้อยร้อยสองร้อยเนี่ยทักมาเลย ไอ้มอนไปไหนหมดวะ มากูวิ่งไม่เจอมอนเลยวะเฮ้ย ไอ้คนที่ได้การ์ดนี่เขาเสกกันมาปะวะฟาร์มสตอยาก ไม่มีไม่มี Data ฟาร์มยากสตอ ไปไหนมาฟ้านะเดี๋ยวเรามาฟ้ามาฟ้าดีกว่า น่าจะเป็นล้านอ่ะผมว่า น่าจะเป็นล้านนะไม่เป็นล้านก็เป็นแสนอ่ะจริง หมวกโจ๊กผมอาจจะกระเด็นออกจากบ่าอีกไม่นาน โอ้ยเฮีย ไม่ ของกระเป๋าที่เราที่ใส่อยู่เนี่ย ที่ผมใส่อยู่เนี่ยของแท้นะเว้ยมือหนึ่ง แต่ที่เขาขายขายกันตอนนี้ อยาอยา ไอ้เหี้ยโจรเว้ยเอ้ย เออตึงด้วยว่ะโจรตัวเนี้ย เก็บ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  เอาไปหาอีรูอีรู ตัวแล้ว อ้าวสามแสนเจ็ดไปดีครับหลอมหลอม เฉย เป็นไงบ้างอะ เป็นไงบ้างสบายดีบ่เป็นไงบ้างสบายดีบ่สบายดีบ่ช่วงนี้สบายดีกันบ่ แชร์ทีมแป๊บ ใจเย็นดิ ปุ๋ยตัวบอทปุ๋ยปุ๋ยดูตัวบอทเลยตัวบอทตายไหมวะ บอทซิวอะ เท่าไหร่ครับการ์ดบาโฟบาโฟ บาโฟฮะ ไม่รู้ดิ มีด้วยเหรอ <laughs> ไอ้ที่นี่มีด้วยเหรอไอ้คนละบ้านป่ะ คนละเหมืองอะขาย ซื้อง่ายขายคล่องนะเหมืองอะคน หากัน เยอะอยู่นะ เอาไปใช้วอลก็ได้เอาไปใช้ฟาร์มก็ได้ทำโบสี่ เดี๋ยวตีรอบนี้ก่อนได้รอบนี้ก่อนรอบนี้เล่นไปห้าไม้ สองแสนได้คืนมาแสนหกแสนเดี๋ยวหวดเลย เออมันก็เบ็ดไป มันเบ็ดไปทีลูกไอ้ขาว มองไม่เห็นโว้ย ไม่แบบว่า แบบว่าตายแล้วยังส่งใจช่วยไงแบบว่าเออตัวละครตายแล้วตัวละครส่งใจมาช่วยไงได้บัฟอะไรประมาณนี้ไง ส่ง ไม่เด็กร้อยห้าสิบเด็กร้อยอะไรนะร้อยสี่สิบเอ็ด เด็กร้อยสี่สิบเอ็ด สี่ ราคาขึ้นเอาขึ้นเอาเลยสตอ